สวัสดีนะครับผมก็อยู่กับผมต่อเลยนะเอฟชนายุทธกับสเก็ตฟุตบอลในช่วงดึกๆแบบนี้กันหน่อยครับทุกคนเหมือนว่าสิงห์บลูเชลซีปิดดีลโฟฟาน่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับดาวรุ่งจากโมนครับราคา12ล้านยูโรโอ้โหมาฟังกันหน่อยนะครับชื่อว่าดาวิดดาโตโฟฟาน่านะครับ มาฟังเลย เราต้องบอกว่าโฟฟาน่าคนนี้ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆในการลงสนามให้กับโมนครับและเชลซีเองก็ไม่รอช้าครับเดินหน้าดึงตัวเข้ามาร่วมทีมอย่างรวดเร็วปาหน้าความสนใจจากหลายสโมสรอื่นๆเลย แล้วก็แกรมพอตเตอร์เนี่ยก็ชื่นชอบในตัวดาวเตะวัย 20 ปีนี้มาอย่างยาวนานอยู่แล้วและติดตามเช็คฟอร์มตั้งแต่ตอนคุมไบรตันอยู่แล้วแหละซึ่งเป็นสโมสรที่อยากได้ตัวเหมือนกันนะครับ สิงห์บลูเชลซียืนยันผ่านทางเว็บไซต์สโมสรเลยนะว่าได้บรรลุข้อตกลงกับโมนแล้วแล้วก็โฟฟาน่าเองจะย้ายมาอยู่กับทีมแบบถาวรเลยตั้งแต่วันที่1มกราคมเป็นต้นไปนะครับ ฤดูกาลที่แล้วครับโฟฟาน่าฝากผลงานดีมากๆครับยิงไป17ประตูจากการลงสนาม29เกมให้กับโมนไปทุกรายการนะส่วนในฤดูกาลนี้ครับซัดไป4ประตูจาก10เกมในยูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกนะฮะ กองหน้าทีมชาติไอวอรี่โคสต์คนนี้ถูกเซ็นสัญญามาในฐานะดาวรุ่งเพื่ออนาคตแต่น่าจะได้รับโอกาสเร็วอยู่นะครับเพราะว่าอาร์มันโดโบรยาครับพบกับอาการบาดเจ็บต้องพักยาวจนจบฤดูกาลไปเลยนะครับ โฟฟาน่าคนนี้เป็นดาวรุ่งคนล่าสุดที่ถูกเซ็นสัญญาเข้าสู่ทีมในยุคของชอตโบลี่ครับหลังจากได้ตัวชูเกียวเมการวมไปถึงคาซาเดมาก่อนหน้านี้แล้วกราเบียลซาโลนิน่าครับนายประตูดาวรุ่งแววดีก็ถูกเซ็นสัญญามาจากชิคาโก้ไฟส์ครับนอกจากนั้นเนี่ยยังมีฮัตชินสันก็มาจากอาร์เซนอลด้วยเหมือนว่าการเสริมทัพของสิงห์บลูเชลซีในช่วงตลาดหน้าหนาวนี้จะยังไม่หมดแค่นี้นะครับตอนนี้กำลังเดินหน้าเจรจาคว้าตัวเบโนบาเดชิลกองหลังของโมนาโกอยู่นะครับรวมไปถึงยังได้ตัวอันเดรซันโตสมิดฟิลด์ดาวรุ่งมาร่วมทีมอีกคนหนึ่งนะครับ ก็ต้องมาตามดูครับตอนนี้ปิดดีลดาวิดดาโตโฟฟาน่าไปแล้วสำหรับสิงห์บลูเชลซีนะครับแล้วทุกคนล่ะก็มีความคิดเห็นยังไงกับดาวรุ่งคนนี้คอมเมนต์เข้ามาให้ผมหน่อยนะครับผม